สวัสดีผู้รับชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการเปลี่ยนไส้หมึกปากกาของยี่ห้อ Sheaffer นะครับ ตัวนี้จะเป็น Parker รุ่น ballpen นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น รุ่น Parker ที่เป็น rollerball นะครับหมึก Sheaffer จะมีอยู่ สาม สาม แบบหลักๆสามแบบนะครับ หลักๆก็คือหมึกเป็นหมึก ballpen นะครับ ก็คือลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับอ่านี่คือหมึก pen ส่วนอีกอันนึงคือหมึก rollerball นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ rollerball ไซส์จะไม่เท่ากันไม่สามารถสับกันได้นะครับ ดูความยาวความกว้างกับอีกประเภทหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าหมึกที่เป็นหมึกซึมนะครับ เราก็จะใช้สำเร็จรูปหรือจะซื้อหมึกขวดแบบนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับหมึกขวดของยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับหมึกซึมเพื่อที่จะดูดเข้ากระบอกสูบนะครับ อ่าวันนี้นะครับเราก็จะมา วิธีการเปลี่ยนหมึก rollerball นะครับก็คือหมุนหัวออกมานะครับอ่า ตรงนี้ผมเอาไส้มันออกมาแล้วก็หมุนที่หมุนแล้วก็เสียบไส้เข้าไปใหม่เข้าไป แล้วก็หมุนกลับไป ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ นี่ นี่คือวิธีการหมุนก็คือหมุนเข้าหมุนออกแบบนี้นะครับอ่าส่วน rollerball นะครับ ตัว rollerball จะไม่มีสปริงนะครับ ก็คือเราเสียบเสียบปุ๊บมันจะพอดีครับ ทุกครั้งจะพอดีกันเสมอเลยครับ นี่ข้อดีของ rollerball นะครับ เนี่ยคือเสียบเข้าสังเกตนะครับ เสียบไว้ปุ๊บนึกปุ๊บเราสามารถ ใช้งานได้เลย นี่ นี่ข้อดีของ อาร์ บี นะครับ คือความทนทานนี้จะสูงมากเลยนะครับ คุณก็สามารถใช้งานได้เลย เดี๋ยวผมลองเขียนหมึกโลกดูความแตกต่างกันนะครับ ว่าตัวนี้เป็นหมึกของ Parker นะครับที่เราทดสอบ ตัวนี้คือหมึกของ R อาร์ บี นะครับ เป็นของ Sheaffer นะครับ จะเป็นตัวนี้ ถ้าหมึก ตัวนี้ ตัวนี้เป็นลูกลื่นนะครับ สังเกตไหมครับว่าความแตกต่างนี้จะไม่เหมือนกัน อ่ะ นี่คือหมึก อาร์ บี นะครับ นี่คือหมึกลูกลื่นนะครับ เส้นหรืออะไรต่างๆจะไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนหมึกหมึกเติมผมไม่ได้ เอ่อเอามาทดสอบนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวอาจจะเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะ โอเค ก็วันนี้ก็ใครมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องปากกา Parker อะไรนะครับ หรือปากกา Sheaffer อะไร ผมจะตอบคำถามให้นะครับ เพราะเราอยู่วงการนี้มา สิบเก้า ปีแล้วครับ อยู่กันมานานมากๆแล้วนะครับ ก็ช่วยชีวิตหนึ่งนะครับ <laughs> นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีนะครับ